สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่นะครับ พร้อมกับดับ 10 บน 4 สูตรหลักของเรานะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็วันนี้เรามาดูดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่นะครับ แล้วก็ดับ 10 บน 4 สูตรหลักนะ สำหรับดับ 10 บนขั้นเทพงวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่ทั้ง 3 ตัวนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนดับ 10 บน 4 สูตรหลักของเรานั้นหลุดไป 2 สูตรนะครับ แต่ว่าผมก็ยังเอา ทั้ง 4 สูตรมาลงให้ชมนะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกหยิบไปใช้ บางท่านก็ชอบสูตรที่ หลุดแล้วไม่น่าจะหลุดซ้ำ บางท่านก็ไม่ชอบสูตรที่หลุดก็เลือกหยิบเอาไปใช้ท่านผู้ชม เพราะว่าดับมันดับหลายตัวอยู่นะ อย่างน้อยๆก็ 3-4 ตัวแหละท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าใครจะเลือกทั้งหมดก็ดับหลายตัวเหมือนกัน 5-6 ตัวนู่นแหละนะ เลือกหยิบไปใช้นะครับท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็นำไปใช้ ไม่ชอบสูตรไหนก็ผ่านแค่นั้นนะครับ ผมพยายามลงให้หลากหลายเพื่อให้หลายท่านนี่หยิบไปใช้เพราะชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าไม่ชอบสูตรที่มันหลุด บางคนก็บอกว่าชอบสูตรที่หลุดแล้วไม่น่าจะหลุดซ้ำนะ ก็หยิบไปใช้ตามสบายเลยท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็เลือกหยิบไปใช้กันนะครับ เรามาดูนะครับท่านผู้ชมสูตรดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่ก่อนสูตรที่ 1 12 บวกหน่วย 2 บวกหน่วย 4 ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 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 นะครับสูตรที่ 2 นะร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วย 3 ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 2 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 นะครับ สูตรนี้ก็ใช้มาก็ 53 งวดแล้วท่านผู้ชมนะ53 งวดนี้ก็ มีหลุดนะครับท่านผู้ชมหลุดแต่ยังไม่เคยหลุดซ้ำในรอบ 2 ปีนะครับ ก็เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเรามาดูสถิติกันก่อนนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 36 นะท่านผู้ชมนะ นี่เป็น เด่นนะอันนี้เป็นดับนะครับนะนี่เป็นผลรางวัลนะเรามาดูสถิตินะครับ ตั้งแต่ปี 67 นะท่านผู้ชมนะเอามาให้บางส่วนเนี่ยครับ เวลาดับสูตรนี้นะ ดับ2ถึง3ตัวเนี่ยครับอันนี้ดับ3ตัวนี้ดับ2ตัว เวลาเขาหลุด ไม่หลุดซ้ำนะ แล้วเขาก็จะกลับมาเดินต่อยาวเลยเนี่ยครับ ไม่ใช่ดับตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะต้องเข้าใจนะเขาดับ2ถึง3ตัวเนี่ยก็3ตัวนี่ก็3ตัวนะครับ มันก็มีหลุดบ้างเนี่ยเวลาหลุด ก็จะไม่หลุดซ้ำเขาก็จะกลับมาเดินตลอดนะครับ สูตรนี้ปี66ไม่หลุดเลย24งวดมาเริ่มหลุดปี67แล้วก็ปี68เนี่ยครับ ปี68เพิ่งหลุดงวดแรกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเนี่ยครับนี่เริ่มปี68แล้วนะท่านผู้ชมนะเขาก็เดินต่อมา5งวดเลยนะนี่3ตัว3ตัวนะดับ2ถึง3ตัวเนี่ยครับหลุดงวดแรกปี68และผมก็บอกว่าเขาไม่น่าจะหลุดซ้ำมาดูงวดที่ผ่านมานะงวดที่53ออก6 8 7ผลรางวัลออก6 8 7เราให้ดับหลัก10ที่ หลัก10มาที่8เราให้ดับ3 5 7ผ่านนะครับ ถือว่าผ่านนะเนี่ยครับ หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำผมบอกแล้วสถิติ2ปีนี่เขายัง รักษาสถิติอยู่เวลาหลุดแล้วก็ไม่หลุดซ้ำนะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่านนะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมเป็นงวดที่54นะ มันจะดับกี่ตัวนะครับผมจะขึ้นมาที่ช่องใหม่เลยนะครับผมขึ้นมาที่ช่องใหม่เลยนะ เพราะว่าช่องที่1ช่องแรกนั้นเต็มไปแล้วสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับ ผมมาขึ้น งวดที่54นะครับงวดนี้เป็นงวดที่54นะ <coughs> เรามาคำนวณสูตรที่1กันท่านผู้ชมนะ เรามาคำนวณสูตรที่1เดี๋ยวผมจะใช้ ดินสอเขียนเพราะว่ามันจะลบได้นะสูตร12บวกหน่วย2 12ก็คือ6 12 6หน่วย2ก็คือ0นะ หน่วย4หน่วย4 6นะครับ นะ6บวก6ได้2 2 3 4 5 6นะครับบวกทีละ1แต้มนะครับ เนี่ยครับ12ก็คือ6หน่วย2คือ0นะหน่วย4ก็คือ6นะ6บวก6ก็ได้2นะครับ2บวก3บวก4บวก5บวก6นะครับบวกทีละ1แต้มนะ2 3 4 5 6นะ สูตรที่2ร้อยบนร้อยบนก็คือ6บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือ6นะ บวกหน่วย3หน่วย3ก็คือ0นะครับ2บวก6บวก6ก็ได้2อีกเหมือนกัน2บวกทีละ2แต้มนะครับ2 4 6 8 0นะ ก็เดี๋ยวผมนำมาเขียนแล้วก็ค่อย บอกถึงวิธีการทำเลยนะครับ สูตรที่1นะครับท่านผู้ชม ผมใช้สีน้ำเงินเขียนนะครับ2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 สูตรที่2ผมใช้ปากกา สีแดงเขียนนะครับ2 4 6 8 0นะ2 4 6 8 0นะครับ วิธีการก็คือเราหา ดับ10บนขั้นเทพคู่คี่โดย หาตัวเลขที่ไม่มีใน2สูตรนี้ท่านผู้ชมนะนี่เป็นเด่นนะครับนี่สูตร 1.2 ถือว่าเป็นเด่นนะเลขดับ10ก็คือ หาเลขที่ไม่มีในเลขเด่นนะก็คือ อย่างสูตรที่2นี่เป็นเลขคู่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เลขคู่ไม่ใช่ละเลขที่จะดับหลัก10งวดนี้น่าจะเป็นเลขคี่ท่านผู้ชมเนี่ยครับมาดูสูตรที่1 3กับ5มีนะ1 7 9ไม่มีนะท่านผู้ชมเห็นไหม1มีไหม1ไม่มี7ก็ไม่มี9ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นนะ ดับ10บนขั้นเทพของเรางวดนี้ดับ1 7 9ดับ10บนขั้นเทพของเรางวดนี้ท่านผู้ชมดับที่1 7 9ดับเลขคี่นะครับงวดนี้ดับคี่นะ1 7 9นะ1ไม่มี7ไม่มี9ไม่มีมีแต่3กับ5นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดับ10บนงวดนี้เด่น1 7 9นะ1 7 9และผมก็มั่นใจว่าน่าจะดับเอาอยู่ด้วยท่านผู้ชมนะ เพราะสถิติเนี่ยท่านผู้ชมเวลาเขาหลุดแล้วเขาจะกลับมาเดินอีกหลายงวดเลยนะเนี่ยเวลาเขาหลุดเนี่ยครับ เขาก็จะกลับมาเดินเนี่ยครับหลุดแล้วก็จะเดินมาหลายงวดเลย แล้วมาหลุดเนี่ยครับหลุดแล้วก็เพิ่งจะเดินงวดแรกเองผมเชื่อว่างวดนี้เขาก็น่าจะกลับมาเดินอีกเนี่ยครับ1 7 9หลัก10งวดนี้ไม่น่ามานะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูท่านผู้ชม ดับ10บน4สูตรหลักนะ ดับ10บน4สูตรหลักนี่ก็เป็นสูตรที่ใช้มานานแล้วท่านผู้ชมหลายงวดแล้วนะเนี่ยครับทั้ง4สูตรเลยนะดับ10บน4สูตรหลักของเรา สูตรที่1นะหมื่นบวก3สูตรที่2 10บนคูณ2บวก5สูตรที่3 100บนบวกหน่วยล่างคูณ3สูตรที่4 10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก7คงที่นะ4สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ FC ประจำน่าจะ ทราบดีเพราะว่าใช้มาหลายงวดแล้วนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยท่านผู้ชมนะเพราะ FC บางคนก็บอกไม่อยากให้เปลี่ยนยกเว้นที่มันหลุด ติดติดกันจริงๆ2งวดอย่างนี้ค่อยเปลี่ยนจริงๆเนี่ยบางคนก็หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำเขาก็ชอบแบบนั้นใครที่ชอบสูตรที่ไม่หลุดก็ไม่ต้องใช้นะครับสูตรที่มันหลุดเลือกเอาสูตรที่ยังไม่หลุดเนี่ยเรามาดูสถิตินะ เนี่ยครับตั้งแต่ ผมเอาสถิติมาให้ชมตั้งแต่530นะครับท่านผู้ชมเป็นงวดแรกนะเราก็มาดูกันนะครับว่า สูตรนี่เดินยาวมากนะครับเนี่ยครับทั้ง4สูตรนะ ยังไม่หลุดเลยนะครับ จนสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับผู้ชมนะเป็นงวดที่34นะ ผมก็มาขึ้นหน้าใหม่นะเนี่ยครับ หน้า2นะครับ10บน4สูตรหลักนะสูตรเดิมนะครับ1 2 3 4นะ เนี่ยครับขึ้นหน้าใหม่มาเริ่มตั้งแต่งวดที่34นะ มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วมาหลุดงวดแรก ในจำนวนทั้งหมด42งวดนี่ท่านผู้ชมนะมาดูงวดแรกที่หลุดสูตรที่2กับสูตรที่4เนี่ยครับ พอหลุดแล้วเขาก็กลับมาเดินนะเนี่ยงวดที่ออก5 6 3ก็กลับมาเดินหมดเลย แล้วมาดูงวดนี้ท่านผู้ชม นะมาดูงวดนี้งวดที่42งวดที่42ผลรางวัลออก687หลัก10ของเราก็คือ8นะครับ เราให้ดับสูตร1 8หลุดเลยเนี่ยครับเพิ่งหลุดงวดแรกนะเนี่ย เพิ่งหลุดงวดแรกท่านผู้ชมงวดแรกหลุดเลยสูตรที่2ดับ7ผ่าน สูตรที่3ดับ1ผ่านนะสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชมนะ42งวดแล้ว แล้วก็สูตรที่4หลุดท่านผู้ชมนี่ หลุด2สูตรนะครับ หลุดสูตรที่1กับหลุดสูตรที่4นะสูตรนี้หลุด2งวดแล้วเนี่ย เรามาดูงวดนี้นะผมจะใช้สูตรเดิมทั้งหมดนะเพราะว่ามันดับ10ขั้นเทพก็ดับ3ตัวแล้วท่านผู้ชม179รวม4สูตรนี่ก็ มีซ้ำอยู่1นะ1 7 1 7 9 4 1 7 9 4นะดับ4ตัวงวดนี้ท่านผู้ชมนะ เรามาดูผลเรามาดู การคำนวณงวดวันที่16เมษายนกันนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่1หมื่นบวก3หมื่นก็คือ6นะ6บวก3นะ6บวก3ก็คือ9สูตรที่2 10บนคูณ2บวก5 10บนก็คือ8 2 16 6กับ5 6กับ5ได้1นะครับ สูตรที่3ร้อยบนร้อยบนก็คือ6บวกหน่วยล่างคูณ3หน่วยล่างก็คือ6 6 3 18ดับ4สูตรที่4นะ10บน10บนก็คือ8บวก10ล่างก็คือ3หน่วยล่างก็คือ6บวก7คงที่นะครับ6บวก7ได้3 8บวก3ได้1 1บวก3ได้4นะ ดับ10บน4สูตรหลักท่านผู้ชมสูตรที่1ดับ9สูตรที่2ดับ1สูตรที่3ดับ4สูตรที่4ก็ดับ4ท่านผู้ชมสูตร3สูตร4เนี่ย สูตรนี้ถึงแม้ว่าจะผิด2งวดแต่ก็ไม่ผิดซ้ำแต่ว่าดับ4แล้วก็มาชนกับ สูตรที่ยังไม่หลุดเลยก็คือ4เพราะฉะนั้น4นี่ไม่น่ามาแล้วนะท่านผู้ชมนะ1ก็น่าจะเอาอยู่แล้วก็9ก็ ติดดับบนผมด้วยท่านผู้ชมก็น่าจะเอาอยู่ถึงแม้จะหลุดไม่น่าจะหลุดซ้ำ4ก็หลุดแล้วไม่น่าจะหลุดซ้ำนะผมเชื่อนะท่านผู้ชมนะ4ก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับ9ก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะเพราะฉะนั้น ดับ10บนงวดนี้ของเรานะครับ ดับ10บนขั้นเทพดับ179ดับ10บน4สูตรหลักดับ149เพราะฉะนั้นรวมดับทั้งหมดนะงวดนี้นะดับ1 4 7 9 1 4 7 9ดับ4ตัวท่านผู้ชม1 4 7 9ดับ4ตัวนะครับ1นี่ชนกันถึง2สูตร9ก็ชนกัน2สูตรนะ มี4ก็เนี่ยก็ชนกัน2สูตรก็ นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับชอบแบบไหนก็เลือกหยิบไปใช้ไม่ชอบสูตรที่ผิดก็ไม่ต้องใช้เลือกสูตรที่ยังไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับดับ10บน4สูตรหลัก ทั้งหมดนี้ก็ มันเป็นเพียงแค่แนวทางนะชนเด่นของท่านก็ขอให้เลือกเด่นนะครับเลขดับนี่ต้องระวังใครไม่ชอบเลขดับก็ไม่ต้องใช้นะครับท่านผู้ชมแค่ดูผ่านๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับ คลิปหน้าผมจะนำ ดับ หน่วยบน4สูตรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ